อ่าเชื่อมเหล็กปึ๊บ อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ สี่สิบแปดโวลต์ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ชาลีภูมิใจเสนอนะครับ อินเวอร์เตอร์ สามพันหกร้อย วัตต์ แปลงไฟครับ โซล่าเซลล์ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์สามแผงนะครับแปลงไฟออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ นี่นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ สามพันหกร้อย วัตต์นะ ออกแบบโดยชาลี ไดนาโม ชาลีพันไดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไหนอะ
แผงวงจรนี่เขาเรียกอะไร เป็นวงจรอินเวอร์เตอร์ตัวเขียวๆเป็น
จักรยาน จากที่แปดโมง
วงจร อินเวอร์เตอร์สี่สิบแปดโวลต์
ใช่
ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบ อันนี้นะไฟเข้าอยู่ทางนี้นะครับ
อันนี้ช่องโซลาร์เซลล์
อ๋อ
อันนี้ไฟแบตอย่างเงี้ยมันจะขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่
ห้าสิบโวลต์
อันนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาเข้าไฟเข้านะครับโซล่าเซลล์นะครับเข้าเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบแปดโวลต์ถึงหนึ่งร้อย
อันนี้แบต ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบโวลต์นะครับ
ช่องโซลาร์เซลล์มันก็เข้ามาพร้อมกัน
อ๋อแล้วอันนี้ช่องอะไรช่องชาร์จแบต
ก็ แบตไง
ช่องชาร์จแบตเหรอ
แบต ทั้งชาร์จทั้งใช้อะไร
อ๋อเหรอ
ใช่
ทั้งชาร์จทั้งใช้เหรอ โอเค เนี่ยช่องโซล่าเซลล์ อันนี้ก็เสียบแบตเข้าไปด้วย นะถ้าไม่เสียบแบตได้ไหม
ไม่ได้
มันจะไม่นิ่ง
มันจะไม่ไม่คงที่
มันจะไม่คงที่
ใช่เพราะว่า
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีแบต
มันต้องใช้ เอ็ม พี พี ที หลายตัวว่ามันจะกระชากอะสูงๆปั๊บมันจะตัดได้ เอ็ม พีพี
อืม
ที อะเราต้องมีแบตอะเวลาเราใช้งานหนักไง
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่หนักอะมันผ่าน เอ็ม พี พี ที ก็ได้
คือเอ็ม
เอ็ม พี พีทีชาร์จใช่เนี่ย
พี พี ทีชาร์จ เนี่ยเข้ามาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวผมลองเอาเอาตู้เชื่อมมาเข้าชาร์จก็ได้
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาตู้เชื่อมมาลองกันตัด
อืม แบตนี้ต่ออนุกรมกันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่
สิบสอง สี่ สี่สิบแปดก็ได้ห้าสิบโวลต์นะครับ อ่า
เดี๋ยวผมจะต่อเป็นจำลองเป็นโซลาร์เซลล์
เอาจำลองเป็นโซลาร์เซลล์เอาอะไรจำลองเป็น
เอาเอาตู้เชื่อมมัน
ตู้เชื่อมเป็นโซลาร์เซลล์
ใช่
<laughs>
ตู้เชื่อมของเราโวลต์มันสูงไง
เออ
โวลต์มันถึงประมาณ
เออ
ห้าห้าสิบกว่าโวลต์อะ
เอาเดี๋ยวจำลองให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องหม้อแปลงอะไรนะเขาเรียกหม้อแปลงอะไรนะ
ยู ไอ
ยู ไอ ยู ไอ เป็นยังไงเดี๋ยวขอชมหน่อยแล้วกันนี่ฮะชาลีจำลองฮะ
นู่น เป็น
ตู้เชื่อมเป็นโซลาร์เซลล์
ใช่เพราะว่าโวลต์อยู่ประมาณสิบหกสิบเอ็ดโวลต์
โวลต์มัน ประมาณนี้ฮะ ห้าสิบเก้า หกสิบโวลต์เนี่ยหกสิบโวลต์นะครับหกสิบเอ็ด อ่ามันออกมาเป็น ดี ซี ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ดี ซี
ออกมาเนี่ยเข้าไปในนี้เลยครับ
อ่าเนี่ย
เข้าช่องโซลาร์เซลล์นะ
อันนี้มันเท่าไหร่
ขึ้นไปแล้วครับ มาดูที่เอ็มพี
สองแอมป์สามแอมป์
พีที ชาร์จนะครับ
สี่แอมป์
อยู่นี่ครับแกว่งอยู่นี่ครับสามแอมป์สองแอมป์
ก็ คือคือแบตมันจะ
อ่าขณะนี้กำลังชาร์จแบตใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้สองแอมป์เนี่ย
คือโวลต์มันไม่สูงมันก็ชาร์จประมาณเนี่ยมันพอๆกันไง
อืม อืมมันพอๆกัน
เนี่ย
อืมมันหามันห้าสิบหกห้าสิบแปดมันโหมันมันต่างกันนิดเดียวเอง
ใช่แล้วก็ว่าก็พลิก
อันนี้ห้าสิบห้า
มันก็พลิกมาเป็นแอมนะอ่าก็เบ็ดเราก็ยังเต็มอยู่
เออ เออมันก็อย่างนี้แหละแต่ถ้ามันเป็นถ้าใช้โซล่าเซลล์จริงๆอะนะ
มัน
ห้าร้อยสี่สิบวัตต์เนี่ย สมมติว่าเอ่อเอาห้าร้อยสี่สิบวัตต์นี้สามแผง
ใช่
สามแผง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะชาร์จชาร์จระบบยี่สิบสี่ให้ดู
เออ
ชาร์จสิบสองให้ดูว่ากระแสมันขึ้นเท่าไหร่พี่คอยดูในนู่นนะ
เอา
เนี่ย
ใช้โซล่าเซลล์จริงๆมันก็จะได้เยอะกว่านี้
ไม่ เราเราจะใช้แบบว่าชาร์จระบบสามสิบหกไงแล้วกระแสมันจะขึ้นเท่าไหร่
อืม อันนี้อะไร
ดูนะดูกระแสมันขึ้น
ชาร์จสามสิบหกใช่ไหม โอ้โหมอเตอร์ไซค์
สิบเอ็ดแอม
นี่ชาร์จสามลูกใช่ไหม
ใช่สามสิบหก
สิบแอมป์ถึงอ่าเก้าสิบ
ใช่
นะฮะ
ถ้าชาร์จยี่สิบสี่อ่ะมันจะอัดอัดเพิ่มไปอีกเนี่ย ประมาณเก้าแอมป์เนี่ย
เก้าแอมป์สิบแอมป์นะครับนี่ชาร์จสามสิบหก
ใช่
โวลต์นะก็คือสามลูก
ใช่ ตัวแบต แบตเราก็ยังจะเต็มอยู่แล้วเนาะ
นะชาร์จสามลูกครับ
ใช่ประมาณสิบแอมป์
กระแสชาร์จสิบแอมป์ แต่ถ้า เอาสองลูกเนี่ย
โอ้มันก็ขึ้นสูงใช่มันก็ขึ้นขึ้นไปอีกอ่ะจะสิบมาเป็นห้าหกสิบแอมป์นู่นน่ะ
มันก็จะปรับให้เองอัตโนมัติ เออมันก็จะได้แอมป์
นั่นแหละไอ้นี่สูงสุดป่ะน่ะหกสิบแอมป์
มากขึ้น สูงสุดรับได้ถึง
หกสิบแอมป์
จ่ายได้ถึงหกสิบแอมป์
ใช่
โซลาร์เซลล์สมมติว่าสามร้อย เอ่อห้าสิบวัตต์สามร้อยหกสิบวัตต์นี้กี่แผงดี
สามสี่แผงอ่ะ
สี่แผงอนุกรมกัน
ใช่ยาวเลยร้อยร้อยห้าสิบโวลต์ได้อ่ะ
เอออย่าให้เกินร้อยห้าสิบโวลต์ก็แล้วกัน
ใช่
นะ
แต่ว่าถ้าเป็นสามร้อยวัตต์อย่างเงี้ย เออห้าร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย สามแผง
ครับ
ใช่
เอาอันนี้ก็คือเอาเป็นว่า แปลงไฟออกมาฝั่งนี้เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยฮะ
ใช่
ขาออกนี่ลองใช้งานให้ดูทีเนี้ยเอา
เราจะใช้จะจะใช้ยังไงใช้ใช้มอเตอร์
ใช้ใช้พัดลมก็ได้ใช้อะไรก็ได้ ว่ามันเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เอานี่อะไร
ไอ้เป็นปั๊ม
ปั๊มน้ำ
ปั๊มสองแรงนั่นแหละ ดูดู
นี่อันนี้ยังไม่ได้แปลงใช่ไหม
ยางดูดู
เดิมๆครับปั๊มสองแรงกินไฟสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับเดิมๆยังไม่แปลงนะครับ กรอกน้ำไปก่อน กรอกน้ำไปก่อนนะครับ
อันนี้เวลา
อ่ะ
อันนี้สวิตช์ปิดเปิด
เปิด
ปั๊บพัดลมทำงานจอก็ขึ้น
อ่าแปลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่สองร้อยยี่สิบนะสองร้อยสามสิบผมปรับอยู่ที่สองร้อยสามสิบโวลต์
แปลงนะครับเป็นสองร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับสองร้อยสามสิบโวลต์ อ่าออกมาแล้วทีนี้ก็เสียบปลั๊กได้เลย
เวลากระชากเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยบางทีมันมันจะเท่าไหร่ เนี่ย
ปั๊บปั๊บ
standby อยู่ประมาณเนี่ย
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
เอาเวลาเวลากระชากอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่เราเราเบรกนี่ก็ได้ปิดปั๊บ อ่าเดี๋ยวให้ให้มันเลือกก่อนแล้วเวลากระชากที่คอยดูตัวเนี่ยกระชากเท่าไหร่
อ่า
เดี๋ยวจะตาม
จับจอนี้ไว้ใช่ไหม
อ่า
เอา
อ่าดูได้สองแรงเนี่ยมันจะกระชากเท่าไหร่
เอา ปึ๊บ
สิบหกแอมป์อ่ะ
สิบหกแอมป์
ใช่
สิบหกแอมป์นะครับอ่ะ
คือเรามาเปิดแอร์สบาย
เปิดแอร์ได้
ได้ดิ
เปิดแอร์ได้เชื่อมเหล็กได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราเชื่อมให้ดู
อินเวอร์เตอร์สี่สิบแปดโวลต์นะฮะ เนี่ย เข้ากล่องนี้นะเขาเรียกกล่องอะไรก็ไม่รู้แหละกล่อง control หรือกล่องควบคุมกล่องอินเวอร์เตอร์ รวมๆกันนี่เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
มันอยู่ในชุดเดียว
เออ อยู่ในชุดเดียวกันเนี่ยออกมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ วันนี้จะเชื่อมเหล็กให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเชื่อมเหล็กได้จริงหรือไม่แบตสี่ลูกนะครับ โซลาร์เซลล์เข้าสามแผงนะฮะโซลาร์เซลล์เข้านี่เพื่ออะไรเพื่อต้องการชาร์จแบต
ใช่
อ่า อ่าเชื่อมเหล็กปึ๊บ สิบสองแอมป์สิบแอมป์
ประมาณสิบแอมป์อ่ะ
อ่า อ่า อ่านี่ฮะแบตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย อ่าเชื่อมเหล็กได้เลยนะครับ ถ้าใครอยู่กลางทุ่งกลางท่านะจะใช้โซลาร์เซลล์นะ
เอามาใช้สองร้อย
เออสามแผงหรือสี่แผงก็แล้วแต่แล้วแต่วัตต์ของมันนะครับอย่าให้เกินร้อยห้าสิบโวลต์แล้วกันถ้าแบตไม่ถึง
ถ้าแบตไม่ถึงอ่ะมันจะตัด
มันจะตัด
ใช่มันต้องอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบ
ขึ้นไป
อย่างเงี้ยดูว่ามันจะตัดไหม
อ่าดูว่าจะตัดไหมเอาสองอย่างพร้อมกันนะเอาเปิดปั๊มน้ำเลยเอา
มันอ่ะมันกินเท่าไหร่
เอาเอาเอาสามแอมป์แล้ว สามแอมป์เชื่อมเหล็กสิหก หกจุดแปด สิบห้าแอมป์ ตัด
สิบห้าแอมป์สิบหกแอมป์
อืม
ครับมันแบตเรามันไม่ทัน
แบบไม่ทัน
พี่ พี่ต้องดูดิแบตถ้าแบตมันมันมันเราไปปั๊บมันก็ตัดเลย
เออ
แต่ว่าถ้าแบตของเราเนี่ยมันอยู่ประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้าต่อเนื่องอ่ะ
อืม
ก็แต่ว่าทำไมก็ต้องใช้อินเวอร์เตอร์เออแบตลิเธียมเนาะ
ถ้าใช้แบตลิเธียมมันก็จะโอเคกว่านี้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ สี่สิบแปดโวลต์ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ โดยใช้หม้อแปลง ยู ไอ เอ้าคำว่า ยู ไอ คืออะไร
เนี่ยอันนี้ U อันนี้ U
อ๋อ U
นี่ I
ตัว U นี่นะ
I
I
U I
U I แค่นี้
I love you
มันมีแค่นี้
อย่างเงี้ยมันจะไม่ชุดประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อเนี่ย อ๋อ
ชุดประกอบเอา
U U ไปแล้ว
อันนี้ขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่
ขนาดกลาง
อันนี้ขนาดกลาง
ขนาดใหญ่นี่ขนาดกลาง
เนี่ย
ตัว U ใส่เข้าไปแล้วครับ
เฉพาะตัวเนี่ยนะขดลวดอยู่ที่ประมาณเจ็ดโลอ่ะ
อ่าเจ็ดโล
เจ็ดโลใช่เจ็ดกิโลอ่ะ
แล้ว ทำไมประสิทธิภาพมันมันดีกว่าหม้อหม้อแปลงกลมๆอะไรนะเทอร์ลอยยังไงอะ
มันอยู่ที่คนชอบอ่ะพี่เรื่องเนี้ยเราก็ไม่รู้นี่เหมือนกันอ่ะ
อยู่ที่คนชอบ อ๋อ อยู่ที่คนชอบ
แต่ว่า แต่ว่ารุ่นพวกเนี้ยมันใช้ทองแดงเยอะ
อ๋อแค่รูปทรงมันต่างกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใช้ทองแดงเยอะกว่าเหรอ
เยอะกว่า
อ๋อ
แต่ว่ามัน มันระบายความร้อนได้ด่วน
อืม
มันไม่ใช่ระบายความร้อนในในใน
ได้เร็วกว่า
ใช่ครับ
ได้ดีกว่า
คือมันมันดูแล้วมันก็อย่างเงี้ย
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง เนี่ย ก็ ยู ไอ ก็อยู่ในนี้แหละครับอยู่ในหม้อแปลงตัวนี้
ครับเนี่ย
<laughs> ยู ไอ นะครับหม้อแปลง ยู ไอ ผมก็เพิ่งจะเคยรู้เลยแหละและนี่ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะแปลงไฟ สี่สิบแปด โวลต์เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ สามแผงสี่แผงนี่แหละนะอย่าให้โวลต์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์แล้วกัน
เดี๋ยวมาแปลงก่อน
มีหม้อแปลง ยู ไอ นะฮะมีแผงวงจร มี
เอ็มพีทีชา
เอ็มพี พี ที Charge
ชาร์จออโต้นะ
อ่า auto นะครับ ทั้งหมดนี้ชาลีไปซื้อที่ไหน Shopee
Shopee
อ่ะ โอเค
ชอบ
ไหนๆก็ซื้อที่ Shopee จริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโฆษณาให้ Shopee นะฮะ
หลายช่องละ
หลายช็อป Lazada ด้วยป่ะ
ได้
Lazada ด้วย
ทั้งหมดอะ
อ่าได้นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะให้ชาลีส่งลิงก์มานะครับจะเอาลิงก์ไปแปะที่คำบรรยายนะครับก็ลองไปคลิกนะไปคลิกลองเข้าไปดูนะครับเพราะว่าชานี้ชาลีนี่ลองผิดลองถูกมาหลายร้านแล้ว อ่าซื้อมาใช้ไม่ได้พังก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นขอร้านที่ ชาวบ้านคลิกไปซื้อแล้วไม่ผิดหวัง
มัน
นะโอเคป่ะ
ราคาก็ราคาก็ไม่ค่อยสูงไง
อ่าโอเคได้นะครับ
เออ
เดี๋ยวให้ชาลีนะส่งลิงก์มาแล้วผมก็จะเอาลิงก์ไปวางนะที่ คำบรรยายใต้คลิปนะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ